สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขคนครับพี่น้องกำลังอยู่กับรายการของครูหนุ่ยพาเลาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในวันอังคารครับในเรื่องของการเงินการงานในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 นี้คนเกิดในวันอังคารดวงการเงินสิเป็นแนวใดดวงการงานสิเป็นแนวใดมาชมกันเลยครับผม เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ศาสตร์แห่งไพ่ไลหม้อของครูหนุ่ยใส่ไพ่อันนี้คือเก่าคือเดิมกับไพ่แห่งตัวเลขครับนั่นก็คือไพ่ปอกไพ่ปอกครับพี่น้องครับสำหรับดวงการเงินการงานของคนที่เกิดในวัน อังคาร เดือนมีนาคมนี้สิเป็นไปแนวใดขออนุญาตซับไพ่เก้าเทือครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9หอยคุคุคุไม่เป็นไรครับแล้วก็ซ้อนไว้ที่หลังข้างใต้ ขอตัดไพ่1 2โอเคครับพี่น้องครับหลังจากที่เคลียร์ไพ่เรียบร้อยแล้วยกเสเก้าเท่าเสหัวและลึกถึงคุณครูบาอาจารย์พร้อมๆกันนะครับเด้อคนที่เกิดในวันอังคารมันจะได้แม่นได้ยำได้ถูกต้องนะครับ โอเค เมื่อนี้บ่ได้ไล่อยู่ในห้องในหอทำนะครับไม่ได้ไล่อยู่หน้าพระครับแต่วันนี้ไล่อยู่โต๊ะทำงานเลยย้อนว่าพี่น้องบอกว่าฟ้าวๆในเด้ออาจารย์กันลงต่อกันแน่ยะสุเวนวักไปโดนลายหนูกระทาอยู่ผู้ใดเกิดวันเสาร์โอ้ยโซสิฮอดวันเสาร์ผัดว่า อ่ะตามใจพี่น้องครับวันละคลิปคลิปละวัน การเงินการงานของคนที่เกิดในวัน อังคาร มีนาคม64นี่ครับการเงินก่อน 1 2 3 คนที่เกิดในวันอังคารนะครับในเดือนนี้ในมีนาคมนี้64นี่นะครับ การเงินของคุณเงินออกเป็นว่าเล่นเลยครับเป็นการเงินหมุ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 นบ่ทันเลยละ ระมัดระวังในเด้อการจับจ่ายใส่สอยเงินทองครับคนวันอังคาร ในเดือนนี้คุณจะหมุนเงินไม่ทันมันจะตันมันจะดำมันจะโอ้ยมันบลอดมันเป็นตาบลอดแถบเบิ้งไง ออก8โพดำการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายทรัพย์สินเงินทองออก3โพดำการเสียเงินโดยใช่เหตุออก8ดำดอกจิกการเสียเงินในการ เสี่ยงโชคกับบ่มีอ่ะอย่าเสี่ยงอย่าซื้ออย่าเล่นเลยการเงินของคนวันอังคารในเดือนนี้ ให้ได้เลยว่าไม่ดี ไม่ดีมากๆเลยแนะนำเลยนะครับทำบุญทำกุศลทำทานใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่อเปิดกรรมเปิดเพราะเปิดโชคเปิดลาภทางการเงินนี่นะครับการเงินรู้สึกว่าจะตกมากมากๆครับในเดือนนี้ครับระมัดระวังครับได้เสียเงินก้อนใหญ่ ใหญ่ซ้ำใดใหญ่ทอเฮือนทอซานผุนละใหญ่ใหญ่เลยล่ะคักแน่คักแน่เป็นการหมุนเงินไม่รอดด้วยในเดือนนี้ โอ้ เมื่อยน้ำคนวันอังคารเด้มันออกดำทั้ง3ใบเลยบอลุบอลวง เฮ็ดจังไหนวะแนะนำถวายดอกดาวเรืองเขาวัดเขาว่าเด้อถวายดอกดาวเรืองถวายดอกดาวเรืองให้มันรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเฟืองฟูเด้อครับเด้อรู้สึกว่าคนวันอังคารนี้น่ะจะติดจะขัด จะหมุนเงินไม่ทันธุรกิจจะมีปัญหาจะติดขัดในเรื่องของการเสียเงินโดยใช่เหตุเสียเงินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายครอบครัวไปไม่รอดด้วยในเดือนนี้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยเงินทองครับผม ระมัดระวังเป็นที่สุดครับเอามาดูเรื่องของการงาน การงานจะดีไหมขอให้การงานดีหน่อยนะหนุนเงินขึ้นมาหน่อยนะ3การงานโอเคยิ้มออกเรื่องงานครับเรื่องเงินถึงจะไม่ดีแต่เรื่องของการงานการหาการเหตุการสั่งถือว่าเป็นเงินเก็บเงินก้อนอยู่ถือว่าการงานจะหนุนมาครับ คนเกิดวันอังคารดีที่ว่าการงานมี ดวงมีคนอุปถัมภ์ค้ำสู้ดีครับคือเป็นผู้หญิงผิวขาวร่างท้วมครับผู้หญิงผิวขาวร่างท้วมจะสนับสนุนในเรื่องของงานในเรื่องของเงินดีในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เพิงผู้ใหญ่ครับเพิงผู้ใหญ่ดวงผู้ใหญ่ผู้หญิงผิวขาวจะนำพาเรื่องทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้เข้ามาหาเด้อครับเด้อจะนำพาเรื่องทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้เข้ามาหาถามว่ามีการงานจะราบจะรื่นจะดีไหมก็ถือว่าไปการงานถือว่าดีเลยล่ะดีมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลบินเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนในครอบครัวก็ได้เป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมก็ได้ครับแล้วฐานออกฐาน6 6ข้าวหลามตัดก็คือดวงเงินก็จะเป็นการหมุนเวียนมาจากงานการงานจะผันเงินเข้ามาให้ support เรื่องของเงิน งานจะ support ในเรื่องของเงินครับแต่ส่วนเป็นเงินโดยตรงแท้ๆมันจะหมุนไม่ทันฉะนั้นถ้าเอามารวมกันทั้งการเงินและการงาน จับไพ่เขาห่วมกันทั้งการเงินและการงานให้ได้ว่าคนวันอังคาร คนวันอังคารในดวงภาพรวมของการเงินการงานก็คือการหมุนเวียนทรัพย์สินเงินทองโดยการหมุนเงินจากงานเข้ามาการหมุนเงินจากงานเข้ามา สิอยู่ประมาณนี้คือการหมุนเงินจากงานเข้ามาหาเฮาจังสิเป็นจังสิไปรอด ถ้าเป็นเงินในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเป็นเงินในการที่แบบว่าไปลงทุนอันนั้นในช่วงนี้งดลงทุนโดยเด็ดขาด งดลงทุนโดยเด็ดขาดนะครับเรื่องงดลงทุน ช่วงนี้ขอให้หมุนเงินหมุนคำในหน้าที่การงานที่เป็นงานหลักของเราไปก่อนในเดือนนี้ เนาะครับเนาะสรุปให้ว่าการเงินของคน วันอังคารการงานการเงินรวมกันแล้วได้ 60% ถือว่ามีฐานเงินเข้าจากการทำงานแต่จะได้เสียเงินโดยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องระมัดระวังการจับจ่ายใส่สอยเงินทองครับอันใดที่บ่เป็นตาซื้ออย่าซื้ออันใดที่บ่เป็นตาเอาเยาในเดือนนี้อย่าอยากให้เงินออกจากกระเป๋าเด็ดขาดเก็บซะก่อนกำซะก่อนเก็บไว้ซะก่อนมีหาเก็บหามีสิบเก็บสิบซะก่อนแบ่งซื้อแบ่งจับแบ่งใจให้ได้ครับโอเคครับสำหรับคนวันอังคารนะครับเนาะ เรื่องของการเงินการงานครูหนุ่ยให้ไว้ประมาณนี้เด้อ อย่าลืมกดติดตาม เพจ กดติดตาม Facebook แล้วใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับครูหนุ่ยครับ กดแอดไลน์มาไว้เลยนะครับทักข้อความไลน์มาเลยครับหรือทักไปทาง Facebook ก็ได้ตามนั้นนะพี่น้องเนาะสำหรับคิวต่อไปวันพรุ่งนี้คิวต่อไปเป็นของคนวันพุธกลางวันครับผมเป็นของคนวันพุธกลางวันในเรื่องของเงินของงานเดือนมีนาคมนี้คลิปนี้ไว้สมีสักก่อนครับบ่รู้ว่าจะไปนั่งเบิ้งดวงไสละมื้ออื่นนี่มื้อนี้เบิ้งอยู่นี่มื้ออื่นอาจจะไปมองไม่เรื่อยๆไปเรื่อยไปเลาะไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนครับเจอกันในคิวต่อไปของคนวัน ยังก่อเฮ้อ วันพุธกลางเว้นดอก สวัสดีมิไซสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยกูก็ลืมเนาะสู